สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่พ่อเรืองภูมิกกโพค่ะท่านผู้ชมนั่นเห็นบ่ขันมานี่ย่ามได้ปูล่มโลดค่ะ กกโพปูกกโพเฮานี่ล่มแห้งโลดปุ่นน่ะเบิ่งใบไม้โลดค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อเรื่องบอกว่าปูอนุญาตให้บอกแล้วว่าสั่นค่ะ แต่งวดเมื่อกี้นี่เรียกพ่อเรื่องกับเขาได้หาเจ็ดบอกคนน่ะบ่ถือถือฮอดอยู่สวรรค์เพิ่นว่าถือฮอดอยู่หม่องเทิงสวรรค์ก็ถือถือคักถือแน่งวดนี้ปู่อนุญาตให้บอกแล้วนะคะท่านผู้ชม เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อเรื่องพร้อมไปพูดนี่โทรเอิ่นยางด่วนมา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 ได้แล้วเม็ดเดียวล้านแตกเม็ดเดียวล้านแตกท่านผู้ชม เอาไม่ต้องว่าหลายค่ะผู้เรื่องนางถ่ายอยู่พุ่นแล้วพุ่นพุ่นอู้นางเก่าหัวยอกงอกอยู่พุ่นค่ะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะเดี๋ยวถ้าไปรับชมรับฟังจากปากพ่อเรืองกันชัดๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
คร
ะพ่อเรื
ะ
ับสวัสดี
อง
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
หลังจากห่างหายกันไป
สามงวด
สามงวดติดติด
มันก็คือจังโดนแต่สามงวดนึงเนาะ
ๆเนาะ โดนอยู่ดิเดือนกว่าพุ่นเหรอค่ะซะหน่อย
ว่ามันปีหนึ่ง
เดือนกว่าเดือนครึ่งเนาะ
แต่ก็เกือบละ เกือบแม่นปีกันแล้ว
เกือบสองเดือนนั่นนี่
นั่นแหละอืม
นี่เพราะว่าวันที่สามสิบก็
ผู้อนุญาตแล้วมันบ่พอ
งาน
อุ้ยคือได้ยินข่าวมางวดเมื่อกี้นี่บ่ถือแต่หลักเสาไฟฟ้ากับหลักหัว
เออกับ เพิ่นเป็นพระมามาเขียนให้เขียนเลขให้แล้วเอาให้ไปซื้อเอาเงินให้พันหาเอาไปซื้อเหมือนโน่นนี่ว่าซ่านก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ซื้อหรอกให้ตู้เสือไปซื้อแล้วเอาเงินให้ตู้เสือไปซื้อเลขให้เพิ่นนะปู่ว่าซั่นตู้เสือว่า
ให้เงินไปซื้อเลขพร้อมแล้วก็มาเขียนเลขให้พร้อม
อ่า อ่า
บุ้ย
เขียนใส่กระดาษมาให้
เขียนตัวใดล่ะพ่อ
ก็ยังว่าหาเจ็ดก็ยังว่า
มันฝันให้มันเรื่องจริงนี่เป็น
เบ้อ
ฝันนี่เหรอนี่
พระมาอ๋อ
เป็นพระมาเขียนให้
เนาะ
เป็นพระมาเขียนให้
ฝันว่าเป็นพระมาเขียนให้
มันเกือบแตกมาตามตัวมัน
อ่า
แม่นอยู่
นะพระเป็นแปด
แปดอืม
อ่า
เนาะ
แปดห้าเจ็ด
อืมมันออกเจ็ดห้าเจ็ดเนาะ
อืม
งวดว่าหันน่ะ
แม่นเหมือนว่าหัน
แล้วเป็นหยังค่อยบ่ควักกันแน่สัน
เอาถือแม่นบอกพ่อมาบอกว่าพ่อมากเรียกเผื่อหาเจ็ดเจ็ดนานเนี่ยว่าฉัน
อืม
บอก
เจ้าของมาถือเพราะว่าแต่เรื่องเศร้า
กู กูที่
เศร้าซื้อเลขแล้วว่าซั่น
ไปซื้อจักหาสิบตัวอยู่ปอว่าฉันเนาะเอาไปเอามาบ่ซื้อซ้ำ
แต่บ่ซื้อ
อ๋อ
บอกปอได้ซื้อได้ถือ
โอ้
อ๋อบอก
อืม
ยถือคักถือแน่ติ
อืม บาทนี้งวดนี้
เงินนี่ฝันฝันเมื่อวาน
มาละบ่
นั่นนั่น
มาแล้ว
เอามันโกนตัวฮะ
วัน
มัน
อืม
หลังวันพระ
วันพระ
หลังวันพระ
ก่อนก่อนวันพระมือหนึ่ง
เอาว่าแสดงว่าวันโกนดีเนาะแต่เก่า
โอ้เมื่อวานวันพระเนาะ
อืม
หมู่บ้านมันพาใหญ่
อืม
เออเมื่อวานเป็นวันพระไง
มันมามือมือก้อนหัน
สิบห้าค่ำแต่ดิ
อ๋อมาวันโกนเนาะ
เมื่อก่อนมันวันโกนแต่ดิ
อืม แม่น
เพิ่นมาว่าจังไดล่ะพอเรื่อง
เพิ่นมาเพิ่นเป็น เป็นพระมาคือเก่า
บอก
อืมแต่เป็นคือ หลวงอันปูขึ้นปูคุณ เป็นหลวงปูคุณ
บ้านนี้มันเป็นหลวงปู่คูณมาเป็นนาหลวงปู่คูณบ่ค่ะ
งวน แม่น แม่นเป็นนาเลยมา
บุ้ ย
เป็นนาหลวงพ่อคุณมาหา
บอก
อืมงวนนี่ เจ้านั่นไอ้ฝ่าย
ค่ะ บัดนี้เป็นไดจอค่ะ
เป็นหลวงพ่อคุณมาเพิ่น คืองวดอัน งูเขาหู้น่ะ
เออ
เป็นหู้โกนถึงวึ้งเจียงไว้เลยยังสิ
เนี่ย
หลวงปู่ผันอยู่อยู่ทางใน
อยู่ในห้องน่ะ
อยู่ในหู้
ปูอยู่ในหู
โอ้ ยอัง
อ่า
ปู ไม่เก้าศูนย์แปดศูนย์บ่พอ ปูตะ
ปูอยู่ในหู้ป้อนหน้าว่าว่าห้วยปู อืม
<laughs> ปอหนาวมาบอกน้ำพร้อม
แต่บ่อันออกหู้นี่แต่อยู่ในหู้แต่ได้ซองเบิ่งยังสิซองเบิ่งหน้าเพิ่น
อืม
ลึกลับพูดแท้
เพิ่นว่างไหนบ้านี้พ่อ
เพิ่นได้อันถามเพิ่นปูว่าซั่นบ่มีเลขให้บ่งวดนี้ว่าซั่น เอานั่นเด้อยู่เฮียนหลังนั่นมึงไปเบิ่งดูแต่บ่ได้ไปเบิ่งเฮียนหลังจักบ้านเลขที่เท่าไหร่
เฮียนหลังใดพ่อ
อยู่หุ่นทั้งชุมเสา
โอ้บ้านบ้านพ่อเรื่องเองบ้านหลัง
บ่บ่บ้านผู้อื่น
บอก
เออเพื่อนบอกไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งเพิ่นเห็นเห็นแต่ชื่อเขา
บ่มีบ้านเลขที่
ชื่อนามสกุลกับรูปรูปผู้ตาย
อืม
อยู่ในป้ายบ้านเฮียนบ่มีบ้านเลขที่
เอาก็มาถามเพิ่นว่าบ้าน
ก็ถามมาบ้านเลขที่อยู่ไสบ่มีนี่ปู่เอาก็บ้านเลขที่อยู่หั่นนี่บ่มีว่าซั่น ไปเบิ่งน่ะ
จ้า
เล่าเลยว่าก็มึงเบิ่งเนี่ยอยู่ในปฏิทินเปิดเบิ่งดูหั่นเปิดขึ้นเบิ่ง แดงจึ้งครึ่งอยู่
ตัวได้บ่เนี่ย
เบ้ ย
คือมักเลย
ก็เป็นตะมวนแต่บัด
เก้าเจ็ดตัวเดียว
เก้าเจ็ด
อ่ะ
อุ้ยแดงจึงคืง
มึงนั่นน่ะ
เก้าเจ็ดมันสิบ่เป็นเก้าหนึ่งนำบ่พอ
จัก มันคือจังเรียกหนึ่งหรือเรียกเจ็ดที่ละ
นั่น
นั่น
เออ
นั่นเห็นบ่
แต่เพิ่นอยู่ในหู้ตีเป็นศูนย์เก้า
นั่นเนาะ
ศูนย์เก้ากับศูนย์แปดเนาะ
แม่นพระเนาะ
เอาอยู่บ่ศูนย์แปดเอาแต่ศูนย์เก้าโลดศูนย์เก้ากับเก้าเจ็ด
เนี่ย
คือบ่กันไว้ในพ่อพระเด้
ก็แล้วแต่สิพากันเฮ็ด
แต่ว่าปู่เฒ่าก็อาจจะเป็นเก้า
แปดศูนย์เก้า
แม่น
บ่อนุกันเก้าหนึ่งมันสิเป็นเก้าหนึ่งหรือเลขเจ็ดเนาะ
แม่น
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
แม่น
ถือใจหนูหลายเด้อเก้าหนึ่ง
นี่ เตะเขาโกแล้วดอก
บัดนี้ลาง
ล่างมีมีเท่านั้นเพิ่น
โอ้ก็เป็นเก้าศูนย์นำเนาะ
เก้าศูนย์เออศูนย์เก้านี่
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์แปดด้วยเนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่
ศูนย์แปดงามเด้อ
งามงาม
นั่นล่ะ
เอา แต่อันแดงจึงคือนี่คือ
คือ
เก้า
บ่
เก้าเจ็ด
เจ็ด
เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
แม่น
อืมแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดค่ะแม่นมันก็เป็นคือตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะเส้นน่ะเนาะ
แม่น มันสิมาแทนกันสัน
ค่ะแม่น
เจ็ดไม่มาจะเป็นหนึ่งเลย
ใช่ แต่
กับเพิ่นกับ
สิบ่ยังอยู่บ่ต้องว่าสองตัวเนาะหนึ่งเนาะเจ็ด
ยัง
เนาะ
บ่รู้เพราะว่าเปิดปฏิทินไปเห็นเนี่ย
โหลดดิ
ตัวแดงจึงหึงอยู่เป็นเก้ากับเจ็ด
นั่น
มันคือคือคือจังที่ล่ะ
วงกลมเลยเลยบ่นี่พ่อ เม็ดเดียวนี่แดงจริง
ให้วงบ่
ก็แล้วแต่
ๆวงแล้วเนาะเม็ดเดียวเนาะ คืองามโพดแท้เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดออกจากเทียไปให้เก้าเจ็ดนี่
ออกเที่ยหนึ่ง
ออกว่างไว้ไว้เนี่ยก็
อืม
เก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ขข้ามงวด
กำงวดนึงเนี่ย
เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าพอเรื่อง
เก้าเจ็ดว่าซั่น
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดแดง
จึงคืง
จึงครึงอืม
พ่อบัดนี้หลังจากที่เพิ่นบอกอ่าที่ปู่บอกไปเปิดปฏิทินแดงจึงครึ่งแล้วอีหยังต่อบัดนี้
ก็ขึ้นมาหาเพิ่น
จ้ะ
ก็ขึ้นมาหาเพิ่นเว้ากับเพิ่นปูถ้าเลขออกตัวนี้นะเนอะเก้าเจ็ดนี่ผมสิเฮ็ดกับข้าวผ้าหวานผ้านั่นไปถวายปู่อยู่หั่นแต่ว่าอย่าอย่าเฮ็ดเถอะ
อืม
มันมันสิดังโพดว่าซั่นนะวัน
อื
อืม
ม
เฮ็ดเฮ็ดธรรมดาเนาะปู่ว่าซั่นดอกเออเอาหาให้กินธรรมดาเนาะเออน้อยกินเออว่าซั่น
โอ
เพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดหม่องหม่องเพิ่นอยู่ในหูหม่องหั่น
้ จ้ะอยู่บ้านหลังพุ่นแม่นบ่
แม่น
บ้านบ้านพ่อเรื่องพุ่นน่ะ
อืมทั้งบ้านพุ่นน่ะ
โอ้ทำเป็นออกเก้าเจ็ดนี่ติ
เออว่าสิเฮ็ดกับข้าวกับหวานก็ยังไปน้ำผลไม้รากไม้ไปถวายให้เพิ่นจังซี่
อื ม เพิ่นย้านมันดัง
เพิ่นว่าอย่าเฮ็ดมันสิดังว่าซั่นเฮ็ดธรรมดาเอาหาผ้าขาวผ้าน้ำของความของหวานหาให้กินแล้วก็แล้วนี่เท่านั้นว่าซั่นเพิ่นว่า
ให้ให้กินธรรมดา อืม เอาให้ออกเด้อปู่เด้อให้มันคือหาเจ็ดวันหนึ่งหั่นเด้อ
แม่นตัวเดียวโลด
ตัวแดงจริงคือก็หาเจ็ดวันหนึ่งนี่เลยมันบอกคุณพ่อ
ห้าเจ็ด เขียนใส่กระดาษพับมาให้
จ้ะแล้วก็มาพื้อออก
อ่า
อันนี้ก็พื้อเบิง
อันนี้เพื่อเปิดปฏิทินเบิ่ง
อืม
เก้าเจ็ดแดงจึงครึ่ง
อ่าเขียนเก้าเจ็ด
ก็เป็นได้นะหกเจ็ดมันซื้อไม่ได้มันอาจจะเป็นเก้าเจ็ดกับบ่แน่เด้
เอ้าดังอีกแล้วบอกหกเจ็ดก็ได้
ดังก็พศใหม่ดิเส้นหน่อยหกหกหกเจ็ด
บอก
จักมันสิเป็นได้แต่อาจ
บ่รู้จักเนาะ
หกเจ็ดดังอีกแล้ว
มันสิกลับหัว ก็บ่รู้
อืม
นั่นล่ะแต่ว่า
แต่เลขเนี่ย
เอาส่งให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งต่อบัดนี้
เก้าหั่นละ
นะปูเฮาให้ตัวนี้ล่ะตัวที่มันซื้อได้นี่ล่ะ
เนี่ยก็นี่แหละตัวตัวนี้แม่นเพิ่นเพิ่นอยู่ในหูตีเพิ่นอยู่ในหูนี่
โอ้ซื้อเลขพวกเรื่องซีตัวนี้มักเบิดทุกโตเลยนะนี่
อืมงามอยู่
แม่น
ตัวนี้เพิ่นอยู่ในหูตัวนี้เพิ่นเพิ่นให้
อืม
เห็นเปิดไปเห็น
เออ
คือบ่นิมนต์เพิ่นออกมาในปู่เขาไปหยังในหูว่าซั่น
อืม
เพิ่นให้คืองูเขางูว่านั่นตีเจ็ดศูนย์นเนี่ยเห็นบ่
มันก็บ่แน่นี่ล่ะ
ปูก็ศูนย์เก้าศูนย์แปด
อ่า
เนาะ
ศูนย์เก้าน่ะ
นี่แล้ว
อืม
อ่า
นั่นแล้วแถวนี้ยังมาอันให้ไปเปิดปฏิปฏิทินแดงจึงครึ่งอีกบนทั้งล่างกับว่าจากรางวัลนี่
สงสัยอยู่เนี่ยเลข
แต่ว่าตามที่ฝันเนาะเพิ่นอยู่ในหูแม่นบ่
แม่น
ปู่ก็เป็นผู้เฒ่าคือจั่งหลวงปู่คูณแม่นบ่
ปูคุณเลยล่ะ
นั่นล่ะเป็นปู่คูณมาที่นี่น่ะเลขเปิดไปเบิ่งอยู่ปฏิทินน่ะแม่นเลขเก้าเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ก็แล้วแต่
อืมเจ้าหน่อยก็บอกว่าจั่งซั้นน่ะ
เก้าเก้าเจ็ด
อืม
เพราะว่าปูคุณนี่ตาพัดเกิดมาเคยฝันเห็นเพิ่นสองเทีย
ค่ะ
ตะกี้ฝันเห็นเพิ่นเป็นเลขตัวใดพอเรื่อง
ตะกี้ฝันเห็นเพิ่นพายยามให้เพิ่นเพิ่นพาไปเบื้องน้ำสางน้ำสางเอาแค่ไม้เฮ็ดสมัยตะกี้สี่เหลี่ยม ก็ไปเบิ่งน้ำเต็มมือรู้อยู่
ออกยังมัน
เฮ้ยก็อันซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ออกสี่ศูนย์สี่แล้วเนาะ
โอ้น้ำสั่งมันเลยอืม
โอ้ สร้างมันสี่เหลี่ยมแตะกอนโบราณ
เออ ก็ถือนั่นแล้วเงินนั่น
บัดนี้ก็คือเก่าที่มาทำนองเก่าบัดนี้ปูนี่โลไปอยู่ในหู
ทำนองเก่า
อยู่ในหู
เอง
ก็ได้ตีศูนย์เก้าเรียก
อืม
ปูแปด
นะ
ปู
เนาะ
ปู
แปด
ถ้าพระนุ่มที่เป็นแปดอยู่อันนี้พระเฒ่า
เป็นเก้า
เป็นเก้า
อันนี้ก็มีทั้งแปดศูนย์เก้า
นี่
มีเบิดสุตัว
ศูนย์เนาะ ค่ะ
อืมอันนี้กันไว้ให้
อืม
นั่นละอยู่ในหัน
อันนี้ก็กันเจ็ดกับหนึ่งไว้ให้
ค่ะ ระหว่างที่บ่เรื่องเห็นว่าบ่บ่เป็นเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่งเนาะแต่ว่าเลขเก้านี่คือชัดเจนเลย
งาน คือชัดเจน
ค่ะ อ๋อบัดนี้ แคปหน้าจอ ใช่ไหม
เนี่ยใส่ปีใหม่ให้
ของขวัญปีใหม่
เอฟซี ของคนปีใหม่
แต่มันออกเก้าเจ็ดสิได้เอาน้ำแดงไปให้ปู่ตัวคือกันตัว
แม่นที่ได้เฮ็ดกับเขาวอันผ้าหวานผ้าเหวินไปให้เพิ่นื
ข้าวหวาน อ ม
เอาแต่ผ้าหวานใส่ผ้าเหมือนเถอะ
อืมบัดนี้ถ้าที่เฮ็ดไปหลายแบบอันนั้นน่ะเพิ่น ว่ามันมันสิดังโพดว่าซั่น
โอ้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเอิกกะเลิก
แม่นเพิ่นให้ว่าเฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำธรรมดาไปให้เพิ่นซื่อๆ
โอ้เฮ็ดไปโลด
เฮ็ดไปโลด
เพราะว่าพอเรื่องถามเพิ่นแล้ว
อยู่ไสล่ะปู่เพิ่นอยู่ไส
ฮะ
ปู่เพิ่นอยู่
อยู่ใต้ร่มไม้นี่ล่ะ
โอ้นี่บ่โอ้
โอ้เฮ็ดอยู่นี่
อยู่
อ่า
อ
นี่เพิ่นอยู่ใต้ร่มืไม้
ม
ว่ามันนี่ให้ไปหาอยู่ไสไกลๆก็อยู่ฮ่มโพธิ์เฮาคือเก่าเนี่ยนะฮ่มมะขามฮ่มโพธิ์
โอ้ยว่าล่ะอยู่นี่ล่ะแต่ว่าอย่าไปเฮ็ดใหญ่คือเก่า
โอ้
อืม
โอ้บ่ให้เฮ็ดแบบคือจังทุกเทื่อ
บ่ให้แซว
อืม
อืม
แต่ว่าก็ฮอดยามฮอดอันนั้นเพิ่นแล้วดิ
อืมฮอดตัว
เอา ถ้า เอฟ ซี เห็นไปนี่เพิ่นก็สิเห็นคือเก่าหั่นตัว
หึ
ปู่เพิ่นก็สิเห็น เฮาลงคลิปไปคือเก่าหั่นตัวพ่อ
เอาก็เห็นแต่เนาะปู่มาให้โชคให้ลาภใส่ปีใหม่แล้วเนาะ
เออก็เห็นก็ว่าเป็นหยัง อืม
อืมแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดธรรมดาซะก่อน
จ้ะ
ถ้ามันเข้าไปอีกก็ตั้ง
ให้เพิ่นอนุญาตเพิ่นก็สิมาบอกดอกเนาะ
เออ แม่น
หนึ่งงวดแล้วนะ
อืมหนึ่งงวดแล้ว
อ่าแต่เก่าบ่เรื่องเขานี่ก็คือสิเขาสี่งวดซ้อน
อืม
แม่น
อืมแม่น
เอาบนด้วยเนาะงวดว่าหันเนาะหาเจ็ด
หลังหลังจากที่พ่อพักไปสามงวดนี่คือเพิ่งเข้างวดเมื่อกี้นี่งวดแรกกันบ่พ่อ
แม่นควรหาเจ็ดว่างั้นล่ะ
อ๋อนั่นละบัดนี้
แต่งวด งวดนั้นเพิ่นมาให้แปดหนึ่ง ไปซื้อหลายๆน่ะ
จ้ะ
ออกเก้าหนึ่งนี่งวดนั้น
อืมงวดที่มันออกเก้าหนึ่ง
นี่
มันสวยสวยสวยมาตลอด
อ๋อ
บัดนี้เพิ่งเข้าวังหนึ่งนี่ตรงๆ
วันนี้ตรงเป๊ะแล้ว
ตรงว่างหันน่ะ
อ๋อค่ะ
หาเจ็ด
ให้ ให้เจอูสรุปตัวบัดนี้
อ๋อมันสั่นตัวเนาะเวลาก็ได้เนาะตัวเลขก็ได้เนาะ
ค่ะ
งาน
เนี่ยเนี่ยเพิ่นสิบ่ตาได้บ่คะ
อ๋อมันค่อย
ค่ะ
อ๋อเบิ่งหน้าพอ
ชัดเจน
ปู่กลับมาแล้วเด้อค่ะ
เรื่องก็
คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะปู่ภูมิกกโพกลับมาแล้วค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาห้าเจ็ดตรงๆค่ะบ่ถือแต่ต้นบักงิ้วกับต้นบักตาลเนาะค่ะ เพราะว่ามันซื้อบ่เป็นเนาะสรุปพ่อเรืองภูมิกกโพสามสิบธันวาคมหกหกเนาะค่ะ เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปดค่ะ ส่วนตัวเน้นเพิ่นแดงจึ้งคืงเลยมันเก้าเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เนาะ
ค่ะ
งาน
อืม
แม่นตัวข้างๆคือเพิ่นอันนี้ให้ซื้อ
อันนั้นคือเพิ่นเทียบว่าเจ็ดเป็นหนึ่ง
เป็นกันเนาะ
กัน
ค่ะ
อืม
อืมเนาะ
อันนี้เป็นผู้ผู้อยู่
อยู่ในหู
ค่ะ
ในหู
ค่ะ
ปูอยู่ในหู
ปูอยู่ในหูศูนย์เก้าปูคูณ
อืม ศูนย์เก้า
จ้ะ
อึดหมองอยู่แถวบ่ปูก็ได้
ค่ะ เอา
ผู้ให้ปริศนา
อืม
ปริศนาธรรม
ค่ะ
ด้านตัวเลข
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สีได้อำนาจพระจากคนเดียวเนาะก็สิจบเท่านี้ตัวอีหยังก็ได้แล้วเด้
ค่ะ แม่น
อืม
คันบ่เอิ้นพ่อใหญ่เรื่องไปกินข้าวแรงน้ำ
<laughs>
นี่ละซื้อเอาให้ของควรเด้
เนาะ เอาค่ะ จ้าจ้า
ซี่
ค่ะ
ไปซื้อเอา เอาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะวันนี้ก็รบกวนพ่อเรื่องใจเนาะขอบคุณพ่อเรื่องหัลายๆจ้
อืม คร บคร
ค่
ั
า
บขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ